ตอนที่เรากรีดพื้นอ่ะเราวัดจากตรงเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมขอบตรงเนี้ยเข้าไปสักห้ามิล ห้ามิลเนี่ยห้ามิลอ่ะเนี่ย เนี่ยแล้วเราก็กรีดด้วย เนี่ยวัดเข้ามาจากขอบนี้นะขอบตัวเนี้ยเข้าไปห้ามิลแล้วเราก็ลากด้วยเลนเส้นดินสอก่อนแล้วเส้นมันจะสวย เส้นมันจะสวยเนี่ย เส้นมันจะสวย แต่มันจะเหมือนกันอ่ะ เพราะเรายังแม่นเพราะดินสอมันเราลบได้ลบด้วยน้ำมัน น้ำมันจักรก็ได้ น้ำมันอะไรก็ได้ห้ามิลหรือเส้นหนึ่งก็แล้วแต่ แต่ย้ายเยอะถ้าเยอะแล้วมัน มันไม่ มันไม่ค่อยยึด มันจะห่างพอห่างเราต้องมานั่งเก็บกาวอยู่ เราต้องมานั่งเก็บกาวอยู่ เนี่ยแล้วเวลากรีดอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมพอเราได้เส้นแล้วเนี่ยเส้นดำๆเนี่ย นะเราได้เส้นแล้วจากดินสอนี่แหละ แล้วเสร็จเวลากรีดเรากรีดไม่ต้องลึกเราก็จับค่อยๆกรีดไปก่อน มันจะเวลามันมีเป็นเห็นไหมมันจะมีรอยของพื้นแบบบุ๋มไม่บุ๋มอะไรเงี้ยเนี่ย แต่เนี่ยมันกรีดง่ายนี่บางกรีดแบบสไตล์แบบว่าบางจะเก็บเก็บไม่เห็นได้ก็คือ เนี่ยแต่ถ้าเราต้องการให้เป็นรูอ่ะเรากรีดแทงมีดข้างนี้เสร็จเราก็ตะแคงข้างนี้อีก ให้มันเป็นแบบ เข้าไปแทงกันอย่างเงี้ยเออให้มันเป็นเหลี่ยมเงี้ยถ้าเรากรีดตรงอ่ะมันจะลึกแต่ถ้าเรากรีดเฉียงเข้าหากันอย่างเงี้ย มันจะโอเค แล้วเราเอาขึ้นก็กรีดประมาณสัก มิลสองมิลซึ่งไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องลึกมาก เพราะว่าถ้าลึกมากอ่ะมันมี มันมีปัญหาพื้นสองชั้นเนี่ยมันจะทะลุได้ถ้าเป็นพื้นสองชั้นนะ เออ แต่ถ้าเป็นพื้นชั้นเดียวอ่ะมันโอเคอยู่แต่พื้นสองชั้นมันจะทะลุ บางแง่ดูแล้วเหมือนว่าเรากรีดแบบกรีดกรีดเฉลี่ยงนะเรากรีดเนี้ยเราลากเส้นมาเงี้ย เฉียงไปเงี้ยปื๊ดเห็นไหมเราตั้งมีดเฉียงแล้วระวังมีดด้วยนะแล้วเราก็เฉียงฝั่งนี้กลับ ค่อยๆกรีดนะเพราะมีดอันตรายมันโดนมือเห็นไหมพอเราเฉียงเราก็จะได้เส้นได้ได้ร่อง เห็นไหมแต่ไม่ต้องเฉียงเฉียงลึกนะ ไอเนี้ย ยังลึกไปนิดนึงคือน้ำหนักมือเราต้องได้น้ำหนักมือเราต้องได้ นะในการกรีดให้แม่นใช้ดินสอกรีด